วันนี้เรามาแกะกล่อง กีตาร์ยี่ห้อ Fonzo นะครับ ที่สั่งมาจากคุณเบิร์ดนะครับ แชมป์กีตาร์คลาสสิกระดับโลกของเราชาวไทยครับ นี่ด้านหน้าหน้าด้านหน้ากล่องครับ เรามาแกะกันเลยครับ แพ็คมาอย่างแน่นหนามากครับกล่อง กล่องหนามากครับ หนาปึก ครับ แกะ มุมก่อนครับ ดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ออกหรือยังครับ แกะกันสดๆร้อนๆเพิ่งได้มาวันนี้เลยครับผม ต้องพลิกมาอีกด้านนะครับ ปึ๊บ อืม ปุ๊บ มาแล้วครับมาแล้ว อันแทน อันนี้ผู้ชมดูพร้อมกันเลยครับผมก็ยังไม่เห็นนะครับ เพิ่งแกะ สดๆร้อนๆครับ ข้างในเป็นไงครับผม ซึม สวยงามครับ มีกระเป๋าด้วยครับกระเป๋า น่าจะเป็นกระเป๋าผ้าครับกระเป๋าผ้ายี่ห้อ Fonzo โลโก้ครับ ตัวนี้